ชายเลวหมื่นลี้ทานตะวัน ตอนที่เจ็ด การศึกษาคุณธรรมคือมาตรฐาน คุณธรรมนำการศึกษาคือประวัติศาสตร์ คุณธรรม หรือว่าการศึกษาคุณธรรมวิจิตรแล้วก็ ท่านแม่ซู ข้าได้ยินมาว่าไม่กี่วันนี้แม่หลิวมักจะส่งอาหารไปที่ตำหนักของหยางชินบ่อยๆ เจ้ากลัวนางจะหาผลประโยชน์จากข้าหรือ ข้าไม่บังอาจขอรับ <laughs> เจ้าเด็กโง่เอ๋ย ยังไงนางก็หาผลประโยชน์จากข้าไม่เป็นแน่อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้น เจ้าอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ตั้งนานยังไม่รู้จากสำนวนที่ว่าไม่เด่นเกินไพ่หรืออีก นางยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ วันที่ตกลงมาก็จะตายอย่างเจ็บปวดเท่านั้น อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันเกิดของพ่อเจ้า เจ้าเขียนคำอวยพรให้เขาด้วยนะ จำไว้ว่าอย่าเขียนดีเกินไปล่ะ เข้าใจแล้วขอรับท่านแม่ ตำหนักหยางซิน นี่เป็นของขวัญที่พี่ซูให้ฝ่าบาทในวันเกิดหรือ มากมายมหาศาลจริงๆ แค่กำไลมรกตนี่อันเดียวก็มูลค่ามหาศาลแล้ว ที่แท้ท่านพี่ซูหวังจะเอาสมบัติจากองค์ชายสี่หรือเพคะ เกี่ยวอะไรกับข้า ท่านไม่รู้หรือเพคะ กำไลมรกตนี่ส่งมาในนามของพระองค์องค์ชายสี่ ก็แค่กำไลอันหนึ่ง ท่านก็ว่าไปเพคะ ข้าแค่โกรธน่ะ อ๋อไม่ใช่ ข้าแค่โกรธนะเพคะ ต่อให้ท่านได้รับกำไลนี่ดีกว่า แต่ก็เป็นแค่ของ <laughs> แต่ก็เป็นของขวัญที่บ้านตระกูลซูมอบให้วันรับของขวัญหลานเท่านั้นเอง ท่านพี่ซูไม่ได้มีลูกนานแล้ว ตอนนี้คงมีลูกยากด้วย บ้านตระกูลซูต้องให้ความสำคัญอยู่แล้ว ที่เจ้าพูดก็มีเหตุผล อีกอย่างข้ากลับรู้สึกว่ามรกตที่ฝ่าบาทให้ข้ายังดีเสียกว่า ท่านดูสิ กำไลบนข้อมือของข้าใสกว่าใช่หรือไม่ ไร้สาระน่ะ จริงๆแล้วข้อมือขาวดุจหิมะจะหาอะไรมาเทียบได้ ฝ่าบาท ความรู้สึกมากมายที่ข้ามีแม้จะเป็นสิ่งของเทียบไม่ได้สำหรับข้าแล้ว สิ่งของไม่สำคัญเท่าคนให้ แต่ท่านเป็นคนให้นี่เพคะ เหยียนเอ๋อ หากในราชวังนี้มีคนบริสุทธิ์ใจเจ้าก็คงดี ท่านพี่ซูก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายท่านพี่อย่าถือโทษนางเลยนะเพคะ เจ้านี่ขี้ใจอ่อนจริงๆ สือลู่เซี่ย ข้าจะคอยดูว่าคราวนี้เจ้าจะทำยังไง ฮ่องเต้ขอรับของขวัญพวกนี้เก็บไปให้หมด ยกเว้นกำไลมรกตนั่นยกให้สนมดิวซะ ยังไงบ้านตระกูลซูก็มั่งมีอยู่แล้วแค่ของขวัญชิ้นเดียวคงไม่คิดจะคิดเล็กคิด